คิดเห็นกันเรื่องนี้หน่อยไหม โชเฟอร์รถตู้สุดกร่าง
โอ้
เอาอีกแล้ว คราวนี้เนี่ยมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับเขาโพสต์แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าเขาขึ้นรถตู้สายอุดรธานีหนองคาย คนขับเนี่ยขับรถเร็วหวาดเสียวปาดไปปาดมาบีบแตรใส่รถคันอื่นตลอดทาง มีช่วงจังหวะหนึ่งเหมือนเบียดไปที่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เกือบตกข้างทาง แต่คนในรถเนี่ยนั่งเงียบเลยเพราะกลัว
ค่ะ
ปรากฏว่าพอหลังจากที่เธอเล่าเหตุการณ์ครับ คนขับรถตู้ติดต่อมาและส่งข้อความมาขู่นะฮะ เป็นข้อความเสียงครับ บอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปฉุดเข้าป่านะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแจ้งความด้วย ลองฟังข้อความเสียงซะหน่อยนะฮะ
มึงเจอกูแน่ เป็นนักเรียนดีๆไม่ชอบ ชอบหาเรื่องใส่ตัวเองใช่ไหม ลงคนนั้นลงคนนี้เขาเสียหายไหม ระวัง มึงกลัวคนไปฉุดมึงเข้าป่าก็ได้ ระวังมึง กูจะฟ้องมึงนะ กูจะไปแจ้งความวันนี้
แม่นี่คนขับรถตู้นะครับ ส่งข้อความเสียงมาขู่น้องนักศึกษา
ค่ะ
น้องนักศึกษาซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ก็คือคุณ Jittranuch ครับให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ บอกว่าน้องเนี่ยเรียนอยู่ปี 3 ม.ขอนแก่นวิทยาเขตหนองคาย เหตุการณ์เกิดขึ้น 8 โมงเช้าของวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ขึ้นรถตู้จากหน้ามหาวิทยาลัยจะไปอุดรธานี บนรถมี 7 คน แล้วก็อย่างที่บอกเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนกับที่เล่าไปใน Facebook เลยก็คือขับฉวัดเฉวียนจนตกใจกันทั้งคัน
เร็วเกินไปอะไรเงี้ยถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุคือทั้งชีวิต
ฟังเสียงนักศึกษาครับ
ในรถอะคือ อันนี้นั่งรถตู้ออกมาจากมข.ค่ะ เป็นวิทยาเขตหนองคาย ในระหว่างทางคือคนขับเขาค่อนข้างที่จะขับเร็วเร็วมาก เร็วเกินไปก็บีบแตรไล่คันอื่นตลอดทางเงี้ย ปาดซ้ายก็บีบ ปาดขวาก็บีบอะไรเงี้ยค่ะ แบบทางเข้าอุดรอะไรเงี้ยก็แบบมีเบียดมอไซค์บ้าง คือเกือบตกไหลทาง อยากจะพูดกับคนขับนะ แต่ตอนนั้นคือมันเป็นเรื่องที่แบบถูกเล่ากันมาเยอะมาก เพราะว่าเคยมีคนเตือนคนขับ แล้วก็ถูกคนขับอะด่าด้วย ถ้อยคำที่หยาบใช้คำหยาบในการด่าผู้โดยสารอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีคนใดคนหนึ่งเตือนแล้วแบบ เขาไม่โอเคโมโหอะไรเงี้ย คนในรถจะเป็นอันตรายเลย จุดประสงค์สำคัญที่แบบอยากจะบอก เจ้าของรถกรมขนส่งหรือว่าผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับรถโดยสารว่าให้เข้มงวดในเรื่องการดูแลด้วย เพราะว่าต่อให้แบบจะต้องทำเวลาหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามชีวิตสำคัญที่สุด
พูดถูกทุกประโยคเลย
ค่ะ
หลังจากที่น้องแชร์เนี่ยปรากฏมีเพื่อนๆนักศึกษาซึ่งก็ไม่ได้รู้จักกันนะฮะเอาข้อความน้องไปแชร์ต่อแล้วก็บอกว่าเจอเหมือนกันเยอะมาก
อืม ประสบการณ์เดียวกัน
เคยเจอคนขับคันนี้เนี่ยแหละฮะ แล้วหลังจากที่แชร์ออกไปปรากฏว่าบริษัทเจ้าของรถเนี่ยติดต่อมาบอกว่าคือไปตรวจ GPS แล้วเอ๊ะเขาไม่ได้ขับเร็วสรุปขับเร็วจริงหรือเปล่า มาสืบรู้ตอนหลังอีกว่าแหม่คนขับแสบจริงๆแอบถอดเครื่องตรวจ GPS ออกฮะ
อืม
แม่แสบนะฮะ ล่าสุดกรมการขนส่งของหนองคายครับเป็นขนส่งทางบกหนองคาย ปรับนะครับลงโทษปรับคนขับเป็นเงิน 5,000 บาท แล้วก็ยึดใบอนุญาตขับขี่ 15 วัน ส่งตัวไปอบรม 1 ชั่วโมง ส่วนบริษัทเจ้าของรถก็ถูกปรับเป็นเงิน 5,000 บาทครับ ทางผู้บังคับการภูธรจังหวัดหนองคายพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ ก็บอกว่าเรียกมาแล้วนี่อย่างที่ภาพในเห็นในภาพ นายเสกสรรบัณฑิตอายุ 45 ปีครับเป็นคนขับยอมรับสารภาพ โมโหก็เลยอัดคลิปเสียงส่งไป ก็โดนดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ